ก็วัดห้วยปลากั้ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จะแต่เดิมเป็นวัดร้าง เป็นสำนักสงฆ์ แล้วก็พัฒนาขึ้นเป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่เอง เดิมอาตมามาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นสำนักสงฆ์ร้าง ก็ไม่มีพระภิกษุจำพรรษา อาตมาเป็นพระรูปแรกที่มาจำพรรษาเป็นเจ้าวาดรูปแรกที่อยู่ในวัดนี้ แต่เดิมเป็นเพียงมอเขา อ่าเป็นเขาหัวโล้นอยู่ อาตมาภาพก็ได้มาสร้าง พระธาตุเจดีย์ สร้างอุโบสถ แล้วก็สร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ขึ้นมา เป็นสาม <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัด มีกุฏิวิหารลานเจดีย์ครบพร้อม จากนั้นก็ เริ่มเลี้ยงเด็กกำพร้ามา มีเด็กกำพร้าเลี้ยงตั้งแต่สองคน สิบคน ร้อยคน ห้าร้อยคน เจ็ดร้อยคน จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็เลี้ยงเด็กกำพร้ามา วัดห้วยปลากั้งมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ ก็อยู่ในการควบคุมของวัดห้วยปลากั้ง แล้วก็ยังมีนอกจากนั้นเลี้ยงเด็กกำพร้ายังมีกิจกรรมโรงพยาบาลก็ รักษาฟรี <coughs> ให้กับผู้ป่วยทุกคน จะเป็นคนในจังหวัดเชียงรายคนที่ไหนก็ตามที่ไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลก็รักษาให้ฟรี ด้วย วัดเป็นแหล่งที่พึ่งพิงของประชาชน ก็วัดนี้ก็เป็นสา ศาสนาสงเคราะห์ของทางวัดที่โดดเด่นที่ช่วยเหลือประชาชนได้เงินบริจาคจากประชาชนมาช่วยเหลือประชาชนนั่นเอง อยากจะเชิญชวนนักแสวงบุญนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเขตจังหวัดเชียงรายได้มากราบไหว้สักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อุโบสถหลังนี้ แล้วก็ จากนั้นได้มาทำบุญร่วมบริจาคทำบุญทำทานกับวัดห้วยปลากั้ง ด้วย ท่านที่มีจิตที่เป็นกุศลจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในลำดับต่อไป
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันดร.ฉวีวรรณ คำพานะคะ วันนี้เราได้เดินทางกันมาที่จังหวัดเชียงราย มาที่วัดห้วยปลากั้ง โดยเป็นวัดที่ท่านอาจารย์พบโชค พระเดชพระคุณท่านได้สร้างแล้วก็ดูแลอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้เราเดินทางมาทำบุญที่วัดนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ หลังจากที่เรามาเข้ามาในวัดห้วยปลากั้งแล้ว เราก็ได้มาพบ ที่วัดนี้ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อสมโชคนะคะ ท่านได้เลี้ยงดูเด็กไว้ถึงเกือบหกร้อยชีวิต ซึ่งเด็กๆเหล่านี้กำลังรับ เข้าแถวเพื่อจะรอรับประทานอาหาร นะคะ และกำลังที่จะมารอรับเงิน ในการที่จะต้องมีติดตัวไปทุกๆวันเนี่ยนะคะ ท่านอาจารย์พบโชคเนี่ยท่านจะแจกให้กับเด็กๆเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กจนกระทั่งถึงชั้นระดับปริญญา ซึ่งทุกๆวันจะมารับเงินที่ส่วนที่จะท่านจะ มอบให้กับเด็กสำหรับติดตัวไปใช้แต่เป็นชีวิตที่ประจำวันค่ะ ดิฉันทึ่งในความเมตตาของท่านมากนะคะ หกร้อยฝ่าชีวิต ห้าร้อยฝ่าชีวิตหกร้อยชีวิต และพนักงานอีกเนี่ยนะคะด้วยความเมตตาของพระอาจารย์พบโชค เราก็มอง สามเวลาอาหาร เงินที่จะต้องดูแลช่วยเหลือเสื้อผ้า ของใช้จิปาถักเนี่ยนะ แล้วท่านองค์เดียวเนี่ยท่านจะเนรมิตได้อย่างไร เราก็เกิดการปิติแล้วก็อยากจะติดตามดูนะคะ แค่นั้นยังไม่เพียงพอ เราได้ไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลของท่าน ก็ยิ่งทึ่งในความเมตตาของท่านยิ่งใหญ่นัก ทุกๆวันจะมี ประชาชนนะคะ ที่ยากไร้หรือว่าอยู่แถวแถว เขต ชุมชนหรือโดยทั่วไปการรักษา ถึงเกือบสามร้อยชีวิตทุกๆวัน ด้วยฟรีเงินฟรีหมดเลยไม่มีค่าใช้จ่าย และอีกประการหนึ่งที่ดิฉันได้เห็นก็คือ ท่านได้ เลี้ยงดู ผู้ ผู้สูงอายุ ที่ ไร้ที่พึ่งพาอาศัยนะคะไม่มีญาติที่จะมาดูแล เป็นคนไข้ที่อยู่ในความอุปถัมภ์ของท่านตัวดิฉันเองนะคะ มาแล้วมีความรู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็จะต้องมาร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์พบโชคนะคะ ถ้าศรัทธาสาธุชนท่านใด มาเห็นแล้วท่านจะเกิดการปิติและเกิดอยากจะช่วยเหลือนะคะ เชิญมาที่ วัดห้วยปลากั้ง มาพบท่านอาจารย์พบโชคได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างไรเสีย ก็ขอความกรุณาได้ช่วยเหลือดูแลกันค่ะ ตัวดิฉันเองชวันคำพา ไม่เคยสนใจตรงนี้เลยค่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของคนไทยเรา ช้านานนะคะ ความดีและไม่ดี ในเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์เนี่ยนะคะ แต่พุทธกาล มาเนี่ยเราก็เคยได้ยินและได้ได้ฟังมาโดยตลอด อันนั้นมันก็เป็นความดีและไม่ดีของบุคคลส่วนบุคคลไป แต่เรายังมี พระสงฆ์ ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ อีกสามแสนกว่ารูป และมีวัดที่เป็นวัดพระอารามหลวง และโดยตามเป็นวัดราชธรรมดานะคะ รวมแล้วอีกหลายหมื่นวัดค่ะ ซึ่ง มีทั้งความ ที่ว่ามีเงินบ้าง และที่ยากจนถึงที่สุดก็มีมากค่ะ อย่างไรนะคะ เรื่องนี้ตัวดิฉันเอง รู้จักแยกแยะค่ะ สิ่งอะไรที่ไม่ดีของวัดวัดนั้น ก็ถือว่าเป็นกรรมของผู้กระทำ เราจะไม่มา รวมกัน เราจะต้องรู้จักแบ่งแยกกันนะคะ ท้าย ท้ายสุดนี้ ขอฝากศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านนะคะ ได้มาเยี่ยมชม และมา ดูแล เด็กๆนะคะ ที่กำลังรอการช่วยเหลือ และโรงพยาบาลที่มีคนป่วยที่จะมารับการรักษาค่ะ จะท่านจะเกิดความปิติ แล้วก็ เห็นใจ ในคุณงามความดีที่ท่านพระอาจารย์พบโชค ซึ่งท่านดำเนินงานอยู่ องค์เดียว จริงๆค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ